คนจนเตรียมเฮ เตรียมตัวเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่บัตรคนจนประจำปี 2568 เฉพาะรายใหม่เท่านั้น สวัสดีนะคะ วันนี้ทางช่องมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็มา นำข่าวสารดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมก่อนที่ท่านจะรับฟัง ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปด้วยนะคะ สรุปบัตรคนจนรอบใหม่ 2568 คนจนรอบใหม่สมบัติคุณสมบัติคร่าวๆนะคะ ทุกคนที่มีแนวโน้มว่าใช้ในรอบนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. อายุ 18 ปีขึ้นไปณวันลงทะเบียนนะคะทุกคน 3. รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี 4. เงินฝากตราสารหนี้พันธบัตรรวมไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน 5. ถ้าคู่สมรสมีเงินฝากต้องนำมาหารเฉลี่ยกัน 6. เรื่องที่ดินรอประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 7. ไม่มีบัตรเครดิต 8. หนี้กู้ซื้อบ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาท 9. หนี้กู้ซื้อรถไม่เกิน 1 ล้านบาท 10. พระเณรผู้ต้องขังข้าราชการผู้รับบำนาญไม่มีสิทธิ์นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเกณฑ์เบื้องต้นต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากภาครัฐอีกครั้งนะคะทุกคน ซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เฉพาะรายใหม่ประจำปี 2568 เท่านั้นนะคะ การลงทะเบียนจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มคนโสด ไม่มีครอบครัวลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือเว็บไซต์ ซึ่งกลุ่มคนโสดบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือหญิงมีบุตร ลูก ถูกต้องอายุ 18 ปีขึ้นไป พูดผิดพูดถูกนะคะทุกคนก็ขออภัยนะคะ ซึ่งถือว่าโสดนะคะ และก็กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่มีครอบครัวลงทะเบียนผ่านหน่วยรับลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ กลุ่มมีครอบครัวคือบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจดทะเบียนสมรส หรือผู้หญิงมีบุตรอายุไม่เกิน 18 ปี หรือยังไม่ได้หย่าร้างนะคะทุกคน ซึ่งรายละเอียดยังไงก็รอทางหน่วยงานของรัฐมา แจกแจงรายละเอียดอีกทีนึงนะคะว่าจะให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่เท่าไหร่หรือว่าเดือนไหน
ก็รอรัฐบาลประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ทางช่องก็จะนำรายละเอียดต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ